สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดเกี๊ยวน้ำเนาะค่ะยายแดงก็เตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องยายแดงสิมาหมักหมูก่อนเนาะค่ะ เครื่องปรุงของยายแดงก็สิมีหมูสับมีไข่แล้วก็มีสามเกลอเนาะค่ะยายแดงก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ฮากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเนาะจ้ะ แผ่นเกี๊ยวแล้วก็แป้งมันสำปะหลังเนาะค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย ซอสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเนาะค่ะ ค่ะทีนี้เราก็มาลงมือหมักหมูเลยเนาะจ้ะพี่น้อง หมูสับเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่สามเกลอลงไปนำเลยเนาะค่ะ สิได้หอมๆเนาะจ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายเนาะค่ะ ยายแดงก็สิกะกะเอาเนาะจ้ะ น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งมันเนาะค่ะพี่น้อง ไข่กับแป้งมันสิเฮ็ดให้หมูนุ่มเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ ซอสเนาะค่ะพี่น้อง น้ำมันหอยนำเนาะจ้ะ ค่ะพอใส่ทุกอย่างแล้วยายแดงก็สิมานวดทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะหมูเราก็เริ่มเหนียวแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะหมูเราก็ได้เข้าเครื่องแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ยายแดงก็สิเปลี่ยนถ้วยเนาะค่ะ หมูหมักของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็สิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะพอหมักหมูแล้วยายแดงสิมาต้มน้ำซุปเนาะจ้ะพี่น้องก็สิมีซีอิ๊วขาวรสดีเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายเนาะจ้ะแล้วก็สามเกลอเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็ต้มน้ำไว้เดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเราก็มาเริ่มปรุงน้ำซุปกันเลยเนาะจ้ะ ใส่เกลือเนาะค่ะ เกลือกับรสดียายแดงสิใส่อย่างละครึ่งช้อนเนาะจ้ะ น้ำซุปยายแดงก็สิให้มันออกรสหวานจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง จักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ ใส่สามเกลอเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิกรองเอาเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ลงไปเลยมันสิเป็น เป็นกากเนาะค่ะ เป็นกากเป็นแหยๆเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิใส่ต้มเอากรองเอาเนาะค่ะ ค่ะยายแดงต้มมาสักพักหนึ่งแล้วยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง พอเลยน้ำก็เริ่มเดือดพุดๆแล้วเนาะจ้ะ รสชาติเป็นจั่งใดเนาะ ค่ะรสชาติเผ็ดสมุนไพรแล้วก็นัวแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงสิใส่น้ำตาลทรายอีกเนาะค่ะ ค่ะรสชาติน้ำซุปก็ได้แล้วยายแดงก็สิพอส่ำนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องปิดไฟ ค่ะยายแดงก็สิมาลวกผักกวางตุ้งเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็ต้มน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะ สิใส่เกลือลงไปนำเนาะจ้ะ ใส่ก้านมันลงไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก้านมันสุกยากแหน่จักหน่อย ค่ะทีนี้ก็สิใส่ใบมันลงไปนำก้นเนาะค่ะ ค่ะต้มมาสักพักหนึ่งแล้วผักเราก็เริ่มสุกแล้วยายแดงก็สิปิดไฟเลยเนาะจ้ะ ยายแดงสิเอานอกน้ำเย็นเนาะจ้ะพี่น้อง ผักเราสิบ่ได้เปลี่ยนสีเนาะค่ะ ค่ะทีนี้ยายแดงก็สิมาห่อเกี๊ยวเนาะจ้ะพอดียายแดงก็แช่ตู้เย็นไว้หลายชั่วโมงแล้วเนาะจ้ะ ค่ะเดี๋ยวยายแดงขอห่อเกี๊ยวต่อให้มันแล้วก่อนเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็ได้ห่อเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราก็เอาเกี๊ยวไป ลวกให้มันสุกเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็ตั้งน้ำเดือดแล้วเนาะจ้ะยายแดงสิเอาเกี๊ยวลงไปเลยเนาะค่ะ ลวกจักสองเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเกี๊ยวเรามันก็ลอยขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะมันก็เริ่มใสแล้วเนาะค่ะมันสุกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิตักขึ้นเลยเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่น้ำมันกระเทียมเจียวคลุกไปนำเนาะจ้ะมันสิบ่ได้ติดกันเนาะค่ะ ค่ะ เกี๊ยวน้ำของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะมากินเกี๊ยวน้ำนำยายแดงเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อจ้ะเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย